ประเพณีถนนสวยแล้วประเพณีก็ดีงาม
ค่ะ อืม
จังหวัดเชียงใหม่เลยมีการเดินหน้าประกาศผนึกกำลังเดินหน้าสู่จังหวัดคุณธรรมต้นแบบค่ะเชียงใหม่ไปด้วยกันร่วมสร้างสังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืน ที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิดนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาคศาสนาและสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่สู่จังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทยตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกของชุมชนองค์กรได้รับการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีพฤติกรรมด้านคุณธรรมห้าประการคือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูซึ่งเป็นคุณธรรมหลักที่ทุกคนต้องมีและช่วยกันขับเคลื่อนสร้างสังคมที่น่าอยู่เป็นสุขอันจะเป็นรากฐานที่สำคัญจะทำให้ทุกคนทั่วโลกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ภายใต้แนวคิดเชียงใหม่ไปด้วยกันร่วมสร้างสังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืน
นอกจากนี้ค่ะภาคีเครือข่ายจะได้ร่วมกันพัฒนาชุมชนองค์กรและอำเภอของตนเองให้เป็นชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบตลอดจนยกย่องบุคคลที่เป็นแบบอย่างในสังคมและพัฒนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนองค์กรและอำเภอให้มีศักยภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ